สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะแรกว่าทำการเพาะพันธุ์ปลาตะเพียนขาวนะคะ วันนี้ก็ทำการรวบรวมแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ปลาตะเพียนขาวนะคะจากในบ่อ นี่ค่ะรวบรวมนะคะใส่ถุงไม่ใช่นะคะใส่สวิงนะคะ เราเรียกไป พี่ป้อมลงบ่อไหนคะ บ่อ10เป็นลงบ่อ10นะคะ นี่ค่ะมองเห็นไหมคะ แข็งแรงมากๆเลย ก็ มีเจ้าหน้าที่นะคะตัก พี่ๆทีมบ่อดินนะตักมา นี่ค่ะตักมาแล้วนะคะ ทำการรวบรวมนะคะ แข็งแรงดีนะคะปลาตะเพียนนะคะทั้งพ่อปลาแม่ปลานะทำการฉีดไปแหลกว่าฉีดฮอร์โมนนะคะ เพื่อกระตุ้นการวางไข่นะคะและเดี๋ยวเราไปแหลกไข่กันนะว่า ฝักมีวางไข่ออกมาหน้าตาเป็นพันธุ์นะคะ มีอัตรา รอดของไข่เป็นพันธุ์แล้วก็มีปลามีไข่เสียไม้นะคะ กระบวนการลำเลียงปลาแบบนี้นะคะถ้าว่าเป็นในฟาร์มเดียวกันนะคะหรือว่าเป็น พื้นที่แค่ใกล้ๆแล้วก็ใช้วิธีการนี้ไม่ต้องอัดออกไม่ต้องใส่ถุงนะแต่ถ้าว่าเป็นพื้นที่ไกลๆไปไกลๆพะเนียนต้องใส่ออกซิเจนกันนะคะ ทีมงานก็จะลำเลียงนะคะไปทยอยเอาไปใส่ในบ่อ10นะคะ เดี๋ยวเราไปแลลูกปลากันนะ นี่ค่ะมองเห็นไหมคะ นะแต่เดี๋ยวห้าโฟกัสก่อนนะ นี่ค่ะ จะมีตัวที่เป็นขีดๆนะคะนั่นคือลูกปลาที่ก็ฝักออกจากไข่แล้วนะ แล้วก็ไข่ฟองใสๆนั้นแสดงว่า ยังไม่ได้ฝักทีนะคะ รอบนี้ได้ลูกปลาอยู่นะแต่ว่า ไม่มีไข่เสียเลยนะแต่เดี๋ยวเราไปแล ทางอื่น นี่ค่ะ เห็นลูกปลาไหมคะ เยอะแยะมากมายเลยนะ แล้วก็มียังไม่ได้ฟักออกมาทีนะคะ ก็มีฟักออกมาแล้วก็มีนะคะ เคลียร์ตลอดดีนะ ไข่สวยไข่ดีค่ะ ค่ะ ไม่ค่อยเจอไข่เสียนะ นี่แก้วนึงนี่เจอฟองหนึ่ง ดีมากๆเลย นี่ค่ะ จะเห็นคราบที่ผิวน้ำนะคะ นี่เป็นคราบ ในส่วนของโปรตีนเปลือกไข่นะคะ ถังฟักถึงต้องมีกับระบบน้ำวนนะคะ ก็คือน้ำขึ้นน้ำลงมาจาก ท่อนะคะ แล้วก็ด้านล่างนี่ก็จะมีท่อ ให้ติดไว้หลายวันแล้วว่าเดี๋ยวที่เวลาพี่เขาทำในส่วนของกล้วยตรงนี้เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้แลนะ